สวัสดีครับอยู่ผม ton TV นะครับ วันนี้ก็ มาเล่น part 2ครับ ต่อจาก part ที่1กันเลยครับ จากผมโดของไว้ประมาณ3-4จุดนะครับ ผมก็ต้องเลือกบ้านครับ บ้านที่ผมเลือกครับ บ้านหลังไหนวะ อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆอ่ะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ นี่ ตอนนี้แค่หลังแบบนี้ว่ะ หลังนี้ไหม หลังนี้มันก็เหมือนกันนี่ว่ะใช่ใช่ใช่ พอจะได้นะครับ ก็เลือกหลังนี้ไปนะครับ ก็ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ คราฟโต๊ะคราฟนะครับทำไมผมถึงเลือกใช้ไม้นี้ เพราะผมชอบครับ สีแม่งสวยดี นะครับ ทุกอย่างที่ผม เหล็กไม่ใช้ครับ เก็บไป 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 เราจะไปขุด dungeon ครับ เราจะไปขุดเหมือง นี้เอาไว้ทำประตู Nether หลังจากสร้างเนื้อได้แล้ว เก็บไม้ทำไมวะ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอีกเช่นเคยครับ แล้วมึงเข้าบ้านกูทำไมเนี่ย ออกไปแล้วไม่ตีครับ เพราะว่า ไอสัตว์อย่าเข้าบ้านกูไอสัตว์ ออกไป อย่าเข้าบ้านนะ <laughs> ลืมครับ ของสำคัญครับ stick เอา editor กับนี่นะครับ พอแล้วครับ นี่ครับอย่าเข้าบ้านผมครับ บ้านผมหวงครับ เป็นเขตหวงห้ามครับ ผมจะไปขุดหาหินก่อนข้างบ้านนี่แหละ ครับ จะทำเป็น เหมืองครับ ขุดลงไปครับ คลิปทุกคลิปมีสาระหมดครับ <laughs> แต่คนชอบพูดว่าไม่มีสาระนั่นเอง ครับ ทำไว้ อีกได้สักส่วน เราจะไม่โดของ NPC นะครับ ก็เป็นคนดีครับ เราโดพวกของในกล่องครับ ประมาณ19ครับ 20ครับ โอ้โหครับ เสียงลม ข้างในคลิปไม่รู้อะจะได้ยินเสียงลมมาแต่ข้างนอกที่โอ้โหดังมากครับ ว่าฝนก็ตกแล้วผมอยู่ที่บ้านนะครับ นอกบ้านหน้าบ้านนะครับ สิ่งที่เราจะคราฟอันแรกก็คือ เตาครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ความอบอุ่นไม่ใช่แล้วครับคนละเรื่องละ เพื่อนี่เพื่ออย่างนี้ เพื่อสิ่งนี้แล้วเราก็ไปตัดไม้ครับ ตัดไม้ใกล้บ้านนี่แหละโอ้ขี้เกียจเดินไปไกล ไม่มีแกะเลย เอ้ยไม่มีแกะเลย จะมาทำที่นอนเว้ยไม่ให้กูสักพอยวะ ตรงนู้นเราจะเป็นทำเป็น ของ The Avenger ครับเดี๋ยว เราจะมีของมาส่งเสริมครับตรงนู้นอ่ะ เห็นวิวละ แต่บางทีผมอาจจะไม่ทำโอ้ย โอ้ย4 นาทีแล้วเราลืมดูเวลาแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวคราวหน้ามาแคสอีกบ๊ายบายจุ๊บๆ